สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Craft Fiction โลกของนิยายเสียง ถ้าคุณชอบนิยายรัก ดราม่า หรือเรื่องเล่าก่อนนอน อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่จากเรา ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และแชร์ให้เพื่อนๆ จะเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้มากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิยายเสียงกันเลยค่ะ เรื่องหัวใจมาเฟีย ตอนที่หนึ่ง คนไข้ไร้ชื่อกับเสียงหัวใจที่ปิดตาย ฝนโปรยปรายไม่ขาดสาย เสียงน้ำกระทบกระจกใส เหมือนดนตรีแห่งความเหงาที่ไม่มีวันจบ หมอวารียืนมองออกไปนอกหน้าต่างด้านหน้าห้องฉุกเฉิน สายตาไม่ละจากหยาดฝนที่ไหลลินลงมาเป็นทางยาว เสียงฝนเหมือนกระซิบอย่างนุ่มนวลแต่ลึกซึ้ง อยู่คนเดียวอีกแล้วใช่ไหม วารีรู้สึกเหมือนเสียงนั้นพูดกับเธอโดยตรง เหมือนฟ้าฝนกำลังเข้าใจความโดดเดี่ยวในใจของเธอที่ซ่อนลึกไว้นานแล้ว คืนวันอาทิตย์ที่เงียบสงบ เป็นเวลาที่หลายคนหลีกเลี่ยงการทำงาน แต่สำหรับวารีแล้ว กลับเป็นช่วงเวลาที่เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุด ไม่มีเสียงคำถามจากญาติคนไข้ที่คอยกวนใจ ไม่มีเสียงหัวเราะหรือบทสนทนาที่ทำให้เธอต้องเสแสร้งยิ้มตาม ไม่มีคำว่าครอบครัวที่ชวนให้รู้สึกแปลกแยกเหมือนในชีวิตจริง แค่ได้ใช้มือของตัวเองรักษาชีวิตคนไข้ นั่นก็เพียงพอแล้ว วารีคิดในใจ พลางหยิบแฟ้มผู้ป่วยขึ้นมาเปิดดูอย่างตั้งใจ แต่มือที่ถือแฟ้มเย็นเฉียบนั้นทำให้ลมหายใจของเธอเหมือนหยุดชั่วขณะ เธอรู้สึกเหนื่อยล้า แต่หัวใจกลับเต้นแรงในอก อาการตึงเครียดที่ไม่สามารถอธิบายได้ ยิ่งทวีความรุนแรงหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ฮ่า ทำไมชีวิตถึงได้ยากเย็นขนาดนี้นะ เธอบ่นพึมพำกับตัวเองอย่างแผ่วเบา แล้วพยายามขับไล่ความคิดนั้นออกไป แต่แล้วจู่ๆ เสียงอินเตอร์คอมดังขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้หมอวารีสะดุ้งเล็กน้อย หมอวารีคะ อี อาร์ ค่ะ เคสยิงกัน คนเจ็บไม่รู้ชื่อ ไม่พกบัตร ไม่มีญาติค่ะ พยาบาลเวรร้องเรียก เสียงปนตื่นเต้น หัวใจของหมอวารีพุ่งขึ้นทันที เธอรีบเดินไปที่ห้องฉุกเฉิน ชายแปลกหน้าถูกห่อผ้าด้วยผ้าห่มเปียกชื้นจากน้ำฝน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเข้ม เปื้อนเลือดจนโชกชุ่ม ใบหน้าซีดขาวดุจรูปปั้น แต่แฝงไปด้วยความคมเข้มราวกับคนที่ผ่านเรื่องราวอันยากลำบากมาไม่น้อย หมอวารีค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ เธอสังเกตเห็นรอยสักบนชายโครงข้างซ้าย กุหลาบดำขนาดใหญ่ถูกสลักไว้อย่างชัดเจน ซ้อนทับด้วยมีดเล่มเล็กที่ดูเหมือนซ่อนความลับบางอย่างอะไรไว้ในนั้น ลายคุ้นๆแฮะ เธอคิดในใจ แต่เวลาไม่เคยรอใคร เตรียมห้องผ่าตัดทันทีค่ะ วารีสั่งเสียงนิ่ง แต่หัวใจเต้นแรงไม่หยุด มือของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะที่พยาบาลและทีมแพทย์ต่างเร่งกันช่วยประสานงาน ห้าชั่วโมงผ่านไปในห้องผ่าตัดและห้องฉุกเฉิน วารีนั่งข้างเตียงคนไข้ มองชายหนุ่มที่ยังไม่ฟื้นจากอาการโคม่า ใบหน้าเงียบสงบเหมือนรูปปั้นในแกลเลอรี่ เธอเปิดแฟ้มคนไข้อีกครั้งอย่างละเอียด ไม่มีชื่อ ไม่มีประวัติ ไม่มีบัตรประจำตัวใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งข้อมูลเบื้องต้นที่สำคัญ สิ่งเดียวที่หมอวารีพบคือสร้อยข้อมือบางๆ คล้องอยู่ที่ข้อมือของชายหนุ่ม สลักคำว่าธามอย่างชัดเจน ธาม อืม ชื่อคุ้นๆนะ เธอพูดชื่อซ้ำไปซ้ำมา ราวกับคำนี้มีพลังบางอย่างที่ทำให้หัวใจของหมอวารีสั่นไหว เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ หมอวารีนั่งเงียบๆ โดยมีเพียงเสียงเครื่องช่วยหายใจ และเสียงวัดชีพจรเต้นเป็นจังหวะในห้อง ความเหนื่อยล้าเริ่มครอบงำ ร่างกายของเธอพยายามต่อต้านความอ่อนล้า แต่ใจกลับหมกมุ่นอยู่กับคำถามที่ว่า ใครคือธาม แล้วธามเป็นใคร และทำไมเขาถึงถูกยิงอย่างลึกลับเช่นนี้ บางทีเรื่องราวของเขาอาจเชื่อมโยงกับอดีตของเธอก็เป็นได้ หมอวารีไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆความคิดเช่นนั้นก็แวบขึ้นมา แต่ก็มุ่งมั่นที่จะไม่สนใจ ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นรบกวนจิตใจของตัวเองมากเกินไปนัก แล้วในที่สุด ความเหนื่อยล้าก็ทำให้เธอเริ่มทนไม่ไหว หมอวารีหลับตาพิงพนักเก้าอี้ ปล่อยให้ความเหนื่อยล้าพาเธอไปสู่ห้วงความฝัน คืนนั้นเธอฝัน ฝันถึงเสียงฝนที่ตกกระหน่ำแรงขึ้นเรื่อยๆ คล้ายเสียงปืนที่ดังสนั่นในใจ ฝันถึงชายคนหนึ่งยืนจ้องตาเธอด้วยสายตานิ่งลึก ทะลุผ่านความมืดมิดในจิตใจ ถ้าเธอช่วยฉัน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอจะไม่มีวันหนีฉันพ้น หมอวารี ถ้าเธอช่วยฉันไว้ จำไว้นะ เธอจะไม่มีวันหนีฉันพ้น คำพูดนั้นซ้ำซากดังก้องอยู่ในหัวของหมอวารี ทำให้เธอสะดุ้งตื่นกลางดึก หัวใจยังคงสั่นระริกไม่หยุด ในความเงียบของห้องพัก พัดลมเพดานหมุนวนอย่างช้าๆ ส่งเสียงแผ่วเบา แต่ใจของวารีกลับไม่สงบ หัวสมองยังคงวนเวียนกับภาพความฝัน และคำพูดลึกลับที่ไม่อาจลืมได้ เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อสอบสวนเบื้องต้นเกี่ยวกับคนไข้ที่ถูกยิง หมอครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ คนไข้คนนี้มีข้อมูลอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้าจากงานที่ไม่เคยหยุดพัก วารีตอบด้วยเสียงนิ่งว่า ไม่มีค่ะ คนไข้ไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆได้เลย ไม่มีญาติ ไม่มีบัตร ไม่มีแม้แต่ชื่อที่ชัดเจน เธอหยิบสร้อยข้อมือสีเงินออกมาให้ตำรวจดู มีเพียงแค่นี้ค่ะ สร้อยข้อมือเงิน และชื่อ ธาม เจ้าหน้าที่พยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ ก่อนจะจดบันทึกอย่างละเอียด และส่งเบอร์โทรศัพท์ให้เธอ ถ้าเขาตื่นขึ้นมา หรือเขาให้ข้อมูลได้ กรุณาติดต่อเราทันทีนะครับ หมอวารี ได้เลยค่ะ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาแล้ว ดิฉันจะรีบติดต่อคุณตำรวจทันทีนะคะ หมอวารีตอบรับ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหนักใจ เพราะเธอไม่รู้เลยว่าชายหนุ่มจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ เพราะอาการของเขา อาการที่ถูกยิงนั้น เรียกได้ว่าหนักไม่ใช่เล่น ช่วงบ่ายในโรงพยาบาล หมอวารีนั่งอยู่ในห้องพักพยาบาล เงียบสงัด ไม่มีเสียงรบกวน มีเพียงเสียงเครื่องจักรเบาๆ และเสียงสายฝนที่ยังคงโปรยปรายไม่หยุด กลิ่นฝนและกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ จากห้องข้างๆ คล้ายหลอมรวมกันเป็นกลิ่นเฉพาะของโรงพยาบาล ที่เธอคุ้นเคยแต่ไม่เคยผูกพัน เธอมองเหม่อออกไปนอกหน้าต่าง กระจกมีหยดน้ำเป็นสายเป็นเส้น คล้ายเรื่องราวในอดีตที่ไม่มีวันลบเลือน มือของหมอวารียังคงลูบสร้อยเงินอย่างไม่รู้ตัว ความรู้สึกบางอย่างในอก เหมือนถูกจี้ให้ตื่นจากความสงบสุขที่เคยมี หัวใจเธอสั่นไหวอย่างไร้เหตุผล ความคิดของวารีมกวนไปถึงอดีต อดีตที่เธอเคยรู้สึกสูญเสีย ผู้คน ความทรงจำ หรือบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อะไรบ้างที่เธอสูญเสียไปในชีวิต แต่ที่แน่ๆ คนไข้คนนี้ไม่เหมือนใคร เขาเหมือนกระจกที่สะท้อนบางส่วนของเธอออกมา แม้เธอจะไม่เคยรู้จักชื่อเขามาก่อน แม้เขาจะยังไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว แต่มันเหมือนมีเส้นบางๆ เชื่อมโยงกันไว้ โดยที่ไม่รู้ตัว คืนที่สอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างฉับพลัน ทำให้วารีสะดุ้งตื่น รีบคว้าโทรศัพท์อย่างรวดเร็ว หัวใจของเธอเต้นแรง ราวกับรู้ล่วงหน้าว่า ข่าวที่กำลังจะได้ยินนั้น จะเปลี่ยนบางสิ่งในชีวิตเธอไปตลอดกาล สวัสดีครับ หมอวารี ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีนี้ คนไข้ของคุณฟื้นแล้วครับ และพร้อมให้ข้อมูลเบื้องต้น เสียงชายปลายสายแจ้งข่าวดีอย่างเรียบเฉย แต่สำหรับวารีแล้ว มันกลับดังชัดในหัวใจ ราวเสียงระฆังที่ปลุกให้เธอตื่นจากความฝัน หัวใจของหมอวารีเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก เธอรีบลุกขึ้นจากเตียง แต่งตัวอย่างรวดเร็ว มือสั่นเล็กน้อยขณะติดกระดุมเสื้อ ท่ามกลางความวุ่นวายในหัว ระหว่างทางไปห้องผู้ป่วย ความคิดนับพันนับหมื่นแล่นผ่านเข้ามา เขาจะพูดอะไร เขาจะจำอะไรได้บ้างไหม แล้วทำไม เธอถึงรู้สึกตื่นเต้นปนประหม่าเช่นนี้ เมื่อประตูห้องผู้ป่วยเปิดออก ชายคนนั้นนั่งอยู่บนเตียง ดวงตาของเขายังคงอ่อนล้า แต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่เคยปรากฏในฝันของหมอวารี มันกลับมองมาอย่างนิ่งลึก ดุจจะบอกว่า เรื่องราวของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ในวินาทีนั้นเหมือนรอบตัวจะหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงของเครื่องช่วยหายใจ ไม่มีเสียงฝน หรือเสียงลม มีเพียงเธอและเขา ดวงตาสบกันในความเงียบงัน แต่กลับพูดได้มากกว่าคำพูดนับพัน และในความเงียบนั้น ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย